หลวงปู่จันทร์ จันทโชติ วัดนางหนู จังหวัดลพบุรี ท่านคือพระเถราจารย์ผู้โด่งดังอย่างยิ่ง ในช่วงสงครามอินโดจีนต่อเนื่องกับสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในห้ายอดพระเกจิที่ร่วมปลุกเสกเสื้อยันแดง ผ้าประเจียดและตะกรุด เพื่อมอบเป็นขวัญกำลังใจและเครื่องรางคุ้มครอง ให้กับทหารไทยที่เข้าร่วมสมรภูมิ ภูมิหลังและวิชาอาคม หลวงปู่จันทร์มีนามเดิมว่าจันทร์หรือจันทร์ เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2495 ที่บ้านบางพุทโธ จังหวัดลพบุรี ท่านมีอุปนิสัยเป็นคนพูดจริงทำจริง และในวัยหนุ่ม ท่านเคยร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆ จากปู่ ซึ่งเป็นฆราวาสจอมขมังเวทย์ นอกจากนี้ท่านยังนิยมชมชอบการกินว่านและอาบว่าน เพื่อให้ผิวกายคงทนต่อศาสตราวุธ หรือคงกระพันชาตรี ในช่วงวัยหนุ่ม ท่านเคยมีเรื่องราวผจญภัยในชีวิต ทั้งการประกอบอาชีพ การเผชิญภัย และการถูกกล่าวหาว่าก่อคดีฆ่าคนตาย จนต้องหลบหนีอาญาบ้านเมือง ทำให้ท่านต้องดั้นด้นไปร่ำเรียนวิชาอาคม จากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ ในระหว่างที่หลบหนี ก่อนที่จะสำนึกในบาปที่กระทำ และตัดสินใจออกบวชในวัยกลางคน โดยมีผู้กล่าวว่า ท่านเคยร่ำเรียนวิชาจากหลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติการาม จังหวัดอยุธยาด้วย การอุปสมบทและการบูรณะวัด หลวงปู่จันทร์เข้าอุปสมบทณวัดบัว อยู่ตรงข้ามกับวัดนางหนู โดยมีพระสังฆภารวาหมุนี เนียม วัดเสาธงทอง เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับนามฉายาว่า จันทโชติ ต่อมาท่านได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดนางหนู ซึ่งขณะนั้นชำรุดทรุดโทรมมาก เกือบจะร้าง ท่านได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆ จนวัดมีความถาวรเป็นปึกแผ่นขึ้นมา เมื่อท่านได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส ชื่อเสียงของท่านในฐานะพระเกจิอาจารย์ผู้มีอาคมเข้มขลัง ก็โด่งดังไปทั่วภาคกลาง การปลุกเสกวัตถุมงคลที่สำคัญของชาติ จากชื่อเสียงที่โด่งดัง ทำให้หลวงปู่จันทร์ได้รับความเชื่อถือในระดับประเทศ และได้รับเกียรตินิมนต์เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกครั้งสำคัญของประเทศหลายครั้ง เช่น พิธีพุทธาภิเษก ณ พระอุโบสถวัดราชบพิตร เมื่อปี พ.ศ. 2481 เป็นหนึ่งใน 108 รูปที่ร่วมปลุกเสกพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีน ณ วัดสุทัศน์เทพวราราม เมื่อปี พ.ศ. 2482 หลวงปู่จันทร์มรณภาพเมื่อปี พ.ศ. 2490 สิริอายุได้ 95 ปี